จากกรณีโซเซียลแชร์คลิปรถกระบะ แต่งซิ่งโชว์เร่งเครื่องปล่อยควันดำ ท่ามกลางสายตานักท่องเที่ยวนับ หนึ่งร้อย เหตุเกิดบริเวณปากทาง Walking Street ถนนเลียบชายหาดพัทยา โดยขับรถด้วยความเร็วและสร้างความเดือดร้อนให้นักท่องเที่ยว ล่าสุดช่วงเย็นวันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบแปด นายปริญญา ขอสงวนนามสกุล อายุ สามสิบสอง ปี เดินทางเข้าพบ พันตำรวจโท อรุษ สภานนท์รอง ผู้กำกับการ สส สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยา และพันตำรวจโท อมรเทพ ใหม่ สว จร สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยา พร้อมรถกระบะอีซูซุแคบ สีดำ พระนครศรีอยุธยา ที่สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยา เพื่อให้ปากคำเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว ในเบื้องต้นทางพันตำรวจโท อมรเทพ ใหม่มา สว จร สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยาได้ทำการสอบปากคำ นายปริญญา ซึ่งนายปริญญาอ้างว่า หัวฉีดรั่วทำให้จำเป็นต้องเร่งเครื่องตลอดเวลา หากผ่อนคันเร่งรถจะดับ ซึ่งรถขอตนเองมีการปรับจูนระบบหัวฉีด เทอร์โบ และรีแมปเครื่องยนต์ ก่อนเกิดเหตุไปทำธุระในพื้นที่อำเภอสัตหีบ ระหว่างเดินทางกลับเข้าเมืองพัทยา พบว่ารถเกิดปัญหาหัวฉีดรั่วชำรุด จึงจอดพักอยู่กับรุ่นพี่บริเวณซอย หก ถนนเลียบชายหาดพัทยา ก่อนจะขับรถออกมาในช่วงดึก และเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น เบื้องต้นพันตำรวจโท อมรเทพ ใหม่มา สว จร สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยาได้สอบปากคำและเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก รวมถึงความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง พร้อมตรวจยึดรถกระบะคันดังกล่าว ส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบค่าควันดำและระดับเสียง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อ
นี่เดี๋ยวผมถ่ายทะเบียนให้ ขี่อย่างนี้ลำบากคนอื่นเขา